หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว ไป หา Father Martin ที่ชั้น สามเอ้ยไปทางนี้เอ้ยไม่เอาทางนี้ดีกว่าครับทางนี้น่าจะไปง่ายกว่านู้นไม่ต้องเลาะเดินไกลเหลือเกิน โอเค เอ่อกุญแจทีนี้นี่เรากลับไปที่ ที่เดิม โอเคปะ ที่เดิมใช่หรือไม่ มันกลับทางไหนวะ มึงอย่าไอ้ที่มึงแอบมาเกมอย่าโผล่มานะไม่เอานะไม่เอานะโอเค รู้มึงเป็นคนดีเอ้ยกล้องอย่าเพิ่งมาตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ โอ้โห ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย อย่านะอย่านะไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ ไปแล้วนะไปแล้วนะอย่านะ วิ่งแล้วนะ วิ่งแล้วนะเนี่ย <laughs> อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนโอเคอุ๊ยอุ๊ยชิบหาย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน มึงเป็นใคร โอ้ยมึงนี่เอง ตัวสั่นเลยนะอยากแดกตับกูเลยใช่ไหม อยากแดกลิ้นกูใช่ปะ อืมดูมันดูมันทำ ขอเปิดนะขอเปิดนะ โอเคปะขายแล้วนะ โอเคไปแล้วนะปิดแล้วนะ เอ้ยแม่งนิสัยดีเว้ยทำไมไม่แดกกูวะ แม่ มันช่างเป็นอะไรที่แบบว่า ทำไมไม่แดกวะงง ดีแล้ว เป็นอย่างนี้มันก็ดีแล้วครับ เอาปิดทำไมเล่า พวกเป็นอะไรกันเนี่ย ที่ผมเข้าใจคือประตูเนี้ยมันต้องล็อกได้ ต้องถ้าคนที่จะล็อกต้องมีกุญแจ แล้วมีกุญแจกันหรือไงเนี่ยฮะ โอ้ยชอบล็อกกันเหลือเกินนะเฮ้ยมีลิฟต์นี่ว่า นั่นไง คีย์อีกแล้ว <coughs> พระเจ้า กูหาแต่คีย์ทั้งวันเลยทีเนี้ยเฮ้ย นี่เลยห้องครัวเฮ้ยมันคุ้นๆนะ เหมือนผมเคยโดนอะไรในห้องครัวสักอย่างหนึ่ง ไม่มีนะขอให้ไม่มีนะ จะเปิดเลยนะห้องเนี้ย ฮึบโอเค เฮ้ย ใครอะ ใครยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ <coughs> ถ้ากูไปดูมึงมึงจะแดกกูไหม ขอดูรอบรอบข้างก่อนมี สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแบตเตอรี่หรือไม่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ฟ้าผ่าตกใจ ใครอะ ใครเขายืนปงทุกอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ครับ นาย นาย จมูกหายอีกวอโดมอร์เหรอ โอเค ประตูฝั่งนั้นเปิดได้นะครับ เพราะว่ามันแง้มไว้ ส่วนประตูนี้เนี่ย ไม่ได้ดีแล้ว ให้กูเหลือทางเลือกน้อยๆบ้าง อย่าให้กูเลือกเยอะเลย นะ เลือกไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ โอเค ประตูนี้ครับ เปิด ปึ๊บ โอ้โห ปิดก่อนนะ เดี๋ยวโวลเดอมอร์แม่งตุยหลัง <laughs> มีไฟไม่มีไว้ มืดด้วยนะ ขวามือมีอะไรไหม ไม่มี อย่านะ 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 ขอร้องละ ขอร้องละ อุ้ยห้องนี้มีห้องสนุกเกอร์ ซึ่งมีทีวี แอล ซี ดี มีหืม มีไม้ให้เล่นพร้อมเลยนะ คุณอุ้ย ใครมันนั่งคุกเข่าวะ ทำไรอะ สวดมนต์เหรอ เอ้า มีโน้ต อ่าน สแตติกอีกแล้ว คนไข้คุกเข่าลง <laughs> สวดมนต์ อาจจะเป็นเพราะเขาตามตามคำสั่งของมาร์ตินหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะเขาได้ยินเสียงที่ฉันได้ยินแต่ว่าได้ยินชัดกว่า หรือไม่ก็อาจจะเป็นทางออกของเขา นักบุญเรียกว่า Gospel of Sand Gospel คำสอน คำสอนของแซน คำสอนของทรายเหรอ คำ คำสอนแห่งทราย เจริญปุระ อย่านะ อีคริส เฮ้ย ตรงนี้มีช่องแคบมัลลิกาหรือเปล่า นั่นไง โอเค เฮ้ย มีคนสวดอยู่หนึ่งคน มีคนสวดอยู่หนึ่งคน ว่าไงน้อง อ่า สวดอยู่เรื่อยๆ มีอะไรให้ก่อนนะ โอเค เฮ้ย จะจะ อื้อหือ ปิดให้นะ ปิดให้ โอเค เฮ้ย ทำไมมันเข้าได้หลายห้องจังวะ ล้างมือหน่อยได้ไหม ไม่ได้ จะเปิดดีไหมเนี่ย ข้างในมีใครปะ ไม่มีครับ โอเค จะเปิดทีละห้องละนะ ห้องนี้ด้วยนะ อีกห้องหนึ่งก็คงไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ดีแล้ว ไปต่อครับ เฮ้ย ห้องขวามือเข้าได้ มีอะไรเปล่า เอา สวดกันเต็มไปหมดเลย มึงสวดกันทุกคนเลยเหรอวะเนี่ย ปิดให้นะ อืม จะได้ไม่แบบว่าฟุ้งซ่าน เอาห้องนี้ก็เปิดได้ อุ้ย อืม สวดกันเข้าไป เขาสวดอะไรกันเนี่ย โอ้ย ช่างมันครับ ปิด ปิดให้ ปิดให้ อืม ปิดซะดังใช่ <laughs> คนสวดบอก มึงอย่าปิดดังเล็กนะ เปิดอันนี้ โอ้โหย นั่น สวด เอา มีกระเป๋าด้วย สวดแล้วพร้อมจะหนีแล้วเนี่ย เอา โอเค นี่มันยุทธการสวดมหาชนตกใจหมดเบย เฮ้ยนั่นมีทางไปเว้ย มีทางไปเว้ย แต่เดี๋ยวก่อนเปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน เราเดี๋ยวดูห้อง ถัดไปก่อน นี่สวดกันเป็นหมู่คณะ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเว้ย นี่ให้มาดู อะไรกันนี่ เฮ้ยมีแฟ้ม ขออ่านหน่อยนะ อ่าโอเค I am an unworthy ฉันเป็นคนไม่คู่ควรต่อการอ้อนวอนนี้ คนที่รับใช้ได้แค่การถวายชีวิต ได้โปรดเอาฉันไปเถอะ Walrider Let my shepherd apostle ให้ สาวกของข้าได้เห็นมันแล้วก็เผยแพร่มันออกไปด้วยการโกหก สู่ความจริงที่ยิ่งใหญ่ เวลาของท่านมาถึงแล้ว ด้วยเนื้อของข้าเพื่อวิญญาณที่แสน the beautiful ของท่าน <laughs> เลือดของข้าเป็นของท่าน แล้วก็รอวันปลดปล่อย นี่คือคำขอของข้า ได้โปรดเขียนคำสอนของท่านลงบนเนื้อของข้าเถอะ <sighs> สดอุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ สดสดเลยนะ อุ้ยอุ้ยกล้องนึกว่า Slender มา ถ้า Slender มานี่กูไม่เล่นแล้วเกมนี้ แต่ผมว่ายังไง Slender ก็น่ากลัวน้อยกว่าเกมนี้สุดๆเลยครับ แหม ตรงนี้มีอะไรเปล่า เอ้า นี่มัน ใครมันเอาเตียงมาวางไว้ โอเค เรากลับไปที่ห้อง ห้องนั้นครับที่เราเปิดไว้ เป็นห้องแห่งความหวัง โอเค ปิดแล้วนะ อ่า สวดไปนะ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็น <coughs> สถานที่ที่ มีเมฆปกคลุม แต่ว่า เฮ้ย มันไปได้เหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวตก ทางนู้นมี ทางนี้ไปได้ป่ะ ไม่น่าได้ ไปไปซ้ายแล้วกันครับ โอเค ขอโดดลงไปเลยได้ปะเนี่ย ตาย <laughs> ลงไป ลงไปแม่งตายแน่นอนครับ <coughs> เข้ามากูจะเจออะไรเซอร์ไพรส์เปล่า เรามาดูกัน อุ้ย น้ำ น้ำกระแทกหัว โอเค อื้อหือ สวดกันใหญ่เบย God has sickness <coughs> ทางไหนทีนี้ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย เอ้ย ไปชาเปล ทางนี้ <coughs> ทางซ้ายนี่มีอะไรเปล่า เปิด ไม่ได้ เปิด ไม่ได้ โอเค เฮ้อ God has money เอ้ย ถือเทียนเลย God always provide พระเจ้าให้ทางเสมอ เอ้า เหมือนคลิปแรกนี่หว่า โอเค โอ้โห โอ้โห นี่มันอะไรอ่ะ We will join the Walrider เราจะ join Walrider แล้ว อือหือ ยืนเกากัน อือหือ คนหนึ่งเกา คนหนึ่งไม่เกา ดูแลหน่อยนะ ดูแลหน่อยนะ โอเคป่ะ อืม ฟัน ฟันก็ ฟันก็หลออีก หน้าเหมือนกันด้วย โอ้ย หน้าเหมือนกันหมด เฮ้ย อย่านะ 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 ทำอะไร อย่านะ ปิดประตูก่อนได้ปะปิดก่อนนะ โอเคนะ ปิดฝั่งนี้ด้วย อ่า ไม่ได้แดกครับ เฮ้ย ทำอะไรกันน่ะ เฮ้ย นั่นหลวงพ่อเหรอ หลวงพ่อ งานของฉัน นายต้องออกมาจากที่นี่ แล้วก็ไปบอกพวกเขา เอ้ากุญแจเว้ย This is your เป็นงานสุดท้ายของนาย สัญญาของศาสดาจะถูกปลดปล่อยจากความตายเสมอ และนี่มันมาถึงแล้ว มึงต้องดู นายต้องดูแล้วก็ record ไว้ ถ่ายความตายของฉันไว้ การเกิดใหม่ของฉัน และเราก็จะเป็นอิสระไปด้วยกัน อิสระอะไรเรา นายต้องอย่าไปเสี่ยงอันตรายอีก ฉันซ่อมลิฟต์ให้แล้ว นายต้องไปสู่อิสรภาพ และพวกเราก็จะเป็นอิสรภาพเช่นกัน ไอ้หลวงพ่อ now my son เอาล่ะ โอ้โห เผาเลย มึงจะได้เกิดใหม่ไหมเนี่ย โอ้โห สดๆเลย Elevator will take the main exit เอ่อ ลิฟต์จะพาเราไปทางออก เอาแล้ว เออเกียม หืม <coughs> เกียมเลย ชาบูชาบูเป็นใหญ่เลยพวกมึง โอ้ หลวงพ่อ หลวงพ่อที่มึงทำทั้งหมดนี้ เพื่อให้กูมาถ่ายมึงตายเนี่ยนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย หลวงพ่อมาร์ตินถูกจับตอกขึ้นเหมือนพระเยซูคริสต์แล้วก็ตายแบบอนาถ แล้วก็ฉันไม่คิดว่าฉันจะคิดถึงเขาทางออก ถ้าเขาบอกความจริงแล้วก็มันจะมีทางออกอยู่ ฉันจะบอกเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้ ฉันจะบอกไอ้คำสอนบ้าๆนี้ <laughs> ให้ทุกคนบนโลกนี้ได้รู้ อืม กูจะไปบอกให้ทั้งโลกได้รับรู้ แต่ว่า แต่ว่ากูจะออกจากที่นี่ได้ยังไง ได้โปรด อ่า เปิดให้ด้วยเว้ย แม่แห่ เป็นไงเล่า ที่แท้มึงก็ต้องการให้กูทำแบบนี้สินะ แล้วกูจะไปทางไหนเนี่ย กลับทางเดิมก็แม่งอย่างไกลเลยครับ ทางนี้ไปได้ปะอ้าว มีช่องเว้ย มีช่องเว้ย ขึ้นไป ฮึบ อืม เราได้กุญแจแล้วนะครับ เตรียมตัวออกจากที่นี่ครับ เอ้ย เต๊ะเต๊ะเต๊ะใจเย็น ใจเย็น ข้างล่างข้างล่าง ลงมาแล้วเป็นอะไร ลิฟต์อยู่ตรงไหนล่ะ อุ้ย เฮ้ยชิบหายอีอีคริสคริสอย่า อย่าประตูมันเปิดได้ประตูเปิดได้หมดเลยประตูนี้ละกันประตูนี้ปิดแล้วนะอย่านะคริสโอ้โหไม่มีที่แอบชิบหายแล้ว ไม่มีที่แอบนั่นชิบหายชิบหาย อือ อือ on point on point อะไร นั่นแม่งมาทางนี้อุ้ยแม่งเห็นแล้วโอ้ยอย่าคริสคริสคริสขอโทษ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 ยังด่วนเลยปิดปิดห้องเออปิดแอบแล้วนะ เอ้ยมีเตียงนู้นโอ้เตียงนู้นแม่งสึกมีของแม่งจะเห็นกูไหมเนี่ยอย่า โอ โอเออโอเคออกไปเลยออกไปเลยเออไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างนั้น แม่งเอ้ย ชิบหายกันเลยทีเดียวเฮ้ย เฮ้ย เอาแม่งพังห้องนู้น มันพังห้องนู้น เฮ้ยมาแล้วโอ้ยอุ้ยแม่งตันชิบหายทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกันอย่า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 ทางไหนวะทางไหนวะซ้ายมือซ้ายมือนี่ไงนี่ไงนี่ไงเหมือนจะเจอทางเหมือนจะเจอทางออกเหมือนจะเจอแสงสว่างแสงสว่างจากปลายอุโมงค์โอ้โหทางนี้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 นี่ทางนี้นี่นี่นี่ มันประตูเปิดได้ปะเนี่ยเอ้าใครแม่งดันวะไอชิบหาย ขับทางเดิมแล้วกันห้องน้ำห้องน้ำปิดปิดปิดอือหืออือหืออือหือกูปิด นี่เลย เอาซี่เอาซี่ อย่านะอย่านะ อุ้ยมึงเห็นได้ยังไง อย่าติดอ่าอ่าอย่าอย่าอุ้ยปิดผิดทางอีกแล้วทางไหนละทีเนี้ย ประตูไหนเข้าได้บ้างวะประตูนี้ไม่ได้อีกโอ้ย ใจเย็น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 ประตูนี้อื้อหือ กลับทางไหนวะเนี่ยกูมาผิดทางปิดประตูก่อนโอเค อย่างน้อยชะลอไว้ก่อนนะชะลอชะลอชะลอไว้ชะลอไว้ ทางไหนทีเนี้ย ทางนี้ไปไม่ได้ใช่ไหมแล้ว มันโอ้โหมาแล้วมาแล้วเปิดประตู ปิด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 อืม ห้องนี้อืมหลบก่อน โอเคมีเตียงนู้นมีเตียงนู้นไปไปหาไปหาไปหา เออ หาเตียงเดียวพอนะ เตียงเดียวพอโอเคปะ ไม่ต้องมาหาเตียงนี้ เฮ้ยอย่าหยุดเดินเออเดินไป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  โอ้โห ให้ตายเหอะ พระเจ้าจอร์จ มันจะฉลาดไปไหนเนี่ยโอ้ยอย่า ทางไหนอะ แม่งไปพังตรงไหนแล้ววะ แล้วมัน มันมีทางไหนไปได้อยู่วะเนี่ย นี่เหรอ ขึ้นไม่ได้ อย่านะอย่านะ อย่านะ ไปทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามหาทางก่อน ตรงนี้ เอ่อ ไม่มี โอเค ไอ้ตรงเนี้ย เราจำได้ว่าเรามาทางนี้อะครับ แต่ว่ามันโดนบังไว้แล้วอะ เอ้ย นี่ไง โอ้โห มีตรงนี้ก็ไม่บอก ไอ้ อืม ชิบหาย โอเค ลงแล้วนะ เออ เออ ไม่ได้แดกคริส คริส กูเนี่ยนักหนีอันดับโลก โอเค ไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ลงไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า ทำไมลงมาตรงนี้ล่ะ อ้าว ลงไปอีกด้วย ลงแบบยาวๆ หืม ชั้นใต้ดินเลยปะเนี่ย ลิฟต์แม่งลงลึกเหลือเกิน อย่านะ อย่าเบียร์โผล่มานะ กลัวนะ เอ้ย กล้อง อือหือ ไฟ another way out เอา เราลงมาถึงตรงไหนแล้ววะเนี่ย นี่มันที่ไหนครับ อ้าว กูลงมาเอสกิโมซะแล้ว อือหือ สีวิไลอะเนี่ย ดวงไฟนี่แบบว่า เอ้ย ข้างล่างนี่แม่ง สีวิไลกว่าที่คิดนะเนี่ย เอ้ย นี่มัน ไอห้องที่ ไอห้องที่หน่วยสวัสดมาโดนยิงนี่หว่า ตอน ไอคลิปเท่าไหร่วะ คลิปสองปะ โอ้โห เหลือแต่ อื้อหือ โดนแดก มีรอยเลือดด้วย เฮ้ย ทำไมเลือดมันยังไม่แห้งอยู่เนี่ย แสดงว่าแบบ เพิ่งเมื่อกี้นี้เลยสดๆ อย่านะ อย่านะ มืดอีกแล้ว ให้ตายเหอะ ไปแล้ว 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 A บล็อก อือหือ สภาพ เฮ้ย มีปืน เอาแม่ง พังอีก โอ้ย จะเก็บมาใช้ เปิด ไม่ได้วะ บล็อก A ควรจะกลับไปทางไหนวะเนี่ย ข้างล่างนี่มันอยู่เป็นองค์กรเลยนี่หว่า พระเจ้า มึงทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห รู้เลย รู้เลย มีอะไรเปล่า ไม่มีครับ โอเค ช่างมัน ห้องนี้เปิดได้ปะ เปิดได้ อ่า มีอะไร มีแฟ้ม ขอดูหน่อย โอ้ my god เอาซะเยอะเลย Project Walrider Notes My fourteen autopsy of Walrider showing no more sign of accepting to therapy than any of the others นี่เป็นการชันสูตรครั้งที่ สิบสี่ แล้วของคนไข้ Walrider แล้วก็แสดงเห็นว่าไม่ได้รับการบำบัดเลย There have been slight gain in cell migration มีการย้ายตัวของเซลล์เหรอวะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิด sentient เกิดการรับความรู้สึก อืม so tired เหนื่อยเหลือเกิน ไม่ได้อ่านในใบ หมายถึงผมเนี่ย so tired เหลือเกิน กูแปลเหนื่อยเหลือเกิน เฮ้ย คิดว่าการทำงานกับไอ้พวกไซโค ไอ้พวกโรคจิตเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า more than I feel I can handle คิดว่าฉันรับไม่ค่อยจะไหวเลย May suggest hanging เอ่ออาจจะแนะนำได้ว่าอย่าไปทำตามพวก theory ทฤษฎีของนาซี แล้วก็ทำตามอะไรง่ายๆ แบบว่าใช้ engine based of major sperm ใช้สเปิร์มเอามาทำอะไร เองเอามาทำอะไร I'm afraid to I'm afraid the hormone ฉันกลัวเกี่ยวกับการบำบัดฮอร์โมนมันอาจจะมีผลต่อเราทางเคมีของเราโดยตรง เอ้ย แม่ง อืม แม้แต่ในนี้มันก็ยังจะมี เฮ้ย มีการเอ็กซเรย์เกิดขึ้นด้วย เอ้ย ไม่ใช่ดี จะออกไปแหม อย่ารีบ อย่ารีบ to delivery exit อ้าว เจอทางออกแล้วเว้ย แม่ไม่ธรรมดาครับ ปิดก่อน โอเค ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ เผื่อมีอะไรแบบที่น่าจดจำ ไปแล้วรีบรีบรีบ มันจะน่าจะได้ออกเร็วๆนี้ เอ้า เฮ้ย ข้างนอกมี เฮ้ย แม่งเช้าแล้วจริงด้วย เฮ้ย อ้าว เสือกเข้าได้ อยู่แล้วไอ้นี้ ไม่มีอะไร เอ่อ โห มีสมการเต็มไปหมดเลย กูจะคงจะรู้เรื่องกับมึงอยู่หรอก นี่มีอะไรวะ ตู้เย็นไม่มีอะไรครับ ทำไมมันถึงให้เรามา หรือ หรือว่าต้องให้เราถ่ายไว้ โอเค จริงด้วย This is Morphogenic Engine นี่เป็นเครื่องจักร เอ่อ Morphogenic แปลว่าอะไรวะ A few line มีสมการเขียนอยู่เป็นอัลกอริทึม เอ่อ พาเราไปสู่โรงงานแห่งฝันร้ายนี่ มีเลขลางๆอยู่บนบอร์ดที่โดนลบไป เอาเลื่อยตัดโลหะมาฉันเถอะ แล้วก็ขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งอยู่กับศพของดอกเตอร์วานิก ฉันว่าฉันติดหนี้เขา อะไรวะ อืม ได้ อยากให้กูรู้เรื่องราวพวกนี้ ก็ ก็ได้ ก็เป็นได้ โอเค ไปแล้วเว้ย อื้อหือ ไอ้พวกนี้มันโดนอะไรกันวะ อยากจะรู้จริงๆเลย Delivery อ้าวตรงนี้ก็มี ที่หลบหรือเปล่าไม่ใช่ ที่อะไรก็ไม่รู้ เราถ่ายไว้ก่อนอันดับแรก มีแล้ววะ อย่านะ อย่านะ เฮ้ยนั่นไงเอ้าอะไรเนี่ย มา saving เลยตอนนี้ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะโอ้โหโอ้โห Walrider Walrider ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วตามเบ้าตามอือยังมาอยู่ยังมาอยู่ต้องเปิดอินฟราเรดด้วยถึงจะมองเห็นใช่ใช่ต้องเปิดอินฟราเรดโอ้โหยังอยู่อีกยังอยู่อีกยังอยู่อีก ยังมาต่อยังมาต่อคุณหลบ มาวะ โอ้โหแม่งยังมาแล้วกูจะออกไปทางไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหคริสคริส little pig พี่โอ้ no more escape โอ้ย อย่าทำมากูอย่างนี้เอา น่าโดนอืมอืม Walrider โดน Walrider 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 เอาถ่ายถ่ายกด F อ้าวอือกดอีกกดอีก กดอีกเอาแม่งแม่งกดเองทั้งนั้น <laughs> กูขอเป็นผู้ควบคุมไม่ได้เหรออ้าวโดนแล้วมึงอือหือ ล้วงไปข้างใน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห หมดแรงครับช่วงนี้ครับ มีโน้ตอยู่อันนึงเดี๋ยวเราไปอ่าน part หน้าตอนนี้ขอตัวไปพักก่อน See you again yesterday เจอปืนครับ